ตรงแต่ก่อนผมก็ เคยเป็นพ่อค้าก็ขายพวกส้มตำพวกอะไรเหมือนกัน แล้วพอ มาถึงจุดจุดหนึ่งเราก็มอง เราขายส้มตำเรามีปลาร้าอร่อยแต่เราไม่ได้ขาย ให้ทุกหมู่บ้านยังไม่ได้กินส้มตำที่ไม่ได้มากินที่ร้านของเราแต่เรามีปลาร้าไปขายให้ซึ่งจะเป็นรสชาติเหมือนที่ร้านเราตำนะครับ
ก็บอกว่าอร่อยมากของแม่เหรียญนะครับ
ของแม่เหรียญ
ผมชื่อนายมะนูนชารีนิวัฒน์นะครับเป็นผู้บริหาร บริษัทปลาร้าแม่เหรียญจำกัดนะครับ คือเป็นสินค้าหลักก็คือเป็นปลาร้าปรุงสำเร็จนะครับตราแม่เหรียญนะครับ วันนี้นะครับผลิตภัณฑ์อีก หนึ่งตัวก็คือ น้ำกระเทียมดองซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ น้ำกระเทียมดองปรุงสำเร็จตราแม่เหรียญก็น่าจะได้ออกวางขายตามท้องตลาดก็น่าจะไม่เกินประมาณกลางเดือนตุลา ก็คือต้องสะอาดต้องมาก่อนนะครับ นะครับคุณภาพนะครับความอร่อยนะครับ สินค้าแล้วก็ราคาไม่แพง
แม่เหรียญ
นะครับราคาที่ คนที่มีรายได้น้อย ก็สามารถซื้อของอร่อยกินได้นี่คือความตั้งใจจริงๆนะครับ ผลิตใช้ วัตถุดิบที่รับจากชุมชนด้วยนะครับแล้วก็ ช่วยสร้างรายได้นะครับเพราะว่าเราอยู่กับชุมชนแล้วก็ชุมชนก็อยู่กับเรานะครับบริษัทจะมีโครงการดีๆนะครับทุกปีโครงการถุงยังชีพนะครับให้กับชุมชนทุกครัวเรือนนะครับ แล้วก็มี ระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับเข้าหมู่บ้านนะครับ ก็ เป็นโครงการที่ทางบริษัทมอบให้กับชุมชน ฐานการผลิตนะครับของเราก็จะเป็น ใช้ระบบปิดนะครับ ไม่ให้มีการปนเปื้อนนะครับป้องกันการปนเปื้อนการผลิตของเราเราจะมุ่งเน้นก็คือนะครับเน้นคุณภาพเราจะมีการตรวจสอบวัตถุดิบนะครับพนักงานคอยตรวจสอบนะครับมี คิว ซี ตรวจสอบ กากปลาร้าเศษที่เรา ได้จากการผลิตที่มันเหลือเราก็ได้ไปผลิตเป็นหัวอาหารของสัตว์น้ำอย่างเช่นกุ้งอย่างเช่นปลาอีกทีหนึ่งว่าเราก็จะมุ่งเน้นก็คือจะไม่ได้เป็นมลพิษนะครับต่อชุมชน ซึ่งทางบริษัทก็ได้ มองการ ที่จะให้ลูกค้าได้มีตัวเลือกที่หลากหลายเพิ่มขึ้นมี ปลาร้าผงแล้วก็ชนิดก้อนเพื่อที่ความสะดวกสบายในการส่งออกด้วยสะดวกสบายในการพกพาด้วยนะครับขอฝากนะครับผลิตภัณฑ์ปลาร้าแม่เหรียญของเรานะครับเราจะ ตั้งใจและสร้างมาตรฐานนะครับในการผลิตของเราและก็คุณภาพของเรา ให้ได้มาตรฐานยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็พัฒนารสชาติให้ อร่อยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากนะครับขอบคุณครับ